Will you please make some noise
เอาล่ะสวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่าน
as we welcome our visitors, Manchester United, and your Leicester City?
เข้าสู่สนาม King Power Stadium ครับ Leicester City จะ เปิดบ้านแล้วกันมาเยือนของ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Your Foxes are lined up as follows.
ในศึก กลางสัปดาห์ ของพรีเมียร์ลีกครับผมก็เรียกว่าเป็น
Number twelve, Danny Ward.
คู่สุดท้ายของ
Number twenty-seven,
เรียกอะไรของตารางการแข่งขันก็ได้ครับแข่งกันน่าจะวัน
Timothy Castagna. Number eighteen,
คู่สุดท้ายวันสุดท้ายวันน่าจะคืนวัน
Daniel Amartey. Number six,
พฤหัสเลยนะ
Jonny Evans.
ดู line up
Number two,
ของทางทั้งสองทีม
James Justin. Number twenty-two, Kiernan Dewsbury-Hall.
เล่นหน้าตามองก็ยังเป็นโรนัลโดครับของทางยูไนเต็ด
Number seventeen,
หน้าเป้า
Ayoze Perez.
วัย สามสิบเจ็ด ปี
Number fourteen, Kelechi Iheanacho.
ต้องรอดู line up ของทั้งสองทีมว่าจะมีการ rotation นักเตะหรือเปล่านะ
Good luck. Game out there. Good luck.
เท่าที่เห็นก็หน้าเดิมๆหรือเปล่า ครับมาเริ่มกันเริ่มจากฝั่งเลสเตอร์ครับ สี่ สาม สามแดนนี่หวานสามประตูคู่เซนเตอร์เป็นดานิเอลอามาเต้คู่กับจอห์นนี่อีแวนครับแบ็คขวาคาสันเย่แบ็คซ้ายเจมส์จัสตินกลางสามตัวเป็นวินเฟรดเอ็นดีดีเดบอรี่ฮอลแล้วก็ดูเละเตอร์ละมองส่วนหน้าสามตัววันนี้ใช้เป็นฮาวิบางครับเอลเซ่เปเรสแล้วก็หน้าเป้าเป็นเกชี่เอเฮนาโชนะฮะ แมนยู สี่ สอง สาม หนึ่งครับ ผม
Thank you.
เดเกอาร์สามประตูวารานกับลิซาโดมาร์ติเนสเป็นเซนเตอร์แบ็กซ้ายมาเลเซียแบ็กขวาดาโล
Enjoy the game here at the King Power Stadium.
กลางรับสองตัวนี้ใช้เป็นคาซิมิโร่คู่กับลิเซนเลยนะแล้วก็หน้าสามตัว เป็นซันโจ แรดฟอร์ดแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสส่วนหน้าเป้าเป็น คริสเตียโนโรนัลโดเกมเริ่ม เป็นฝั่งเจ้าบ้านได้เขี่ยเริ่มก่อนแล้วครับผม เริ่มมาก็ใส่เลยหรือเปล่าเซมิโร่สกัดก่อนเลย ได้มาคืนบอลของ แมนยูครับซันโจ ให้เฟอร์นันเดสให้โรโด คาเซมิโร่ มองตัวไกลแรดฟอร์ดเปิดมาเปิดติดแล้วโอ้โหบอลเกือบจะส้มหล่นได้แต่ยังไม่พ้นอันตรายยังได้อยู่มาเซียเบิ้ล เบิ้ลมาไม่ถึงโรนัลโดโห แล้ว ได้เป็น corner ครับ เกือบจะ ได้ขึ้นนำเร็วของทางยูไนเต็ดแล้วครับผมจังหวะนี้ ดีที่วาดก็ ปิดมุมไว้ได้ดีลูกยิงของทาง แรดฟอร์ดเมื่อกี้ มาดูคอนเนอร์ โดยบรูโน่เฟอร์นันเดสเลยครับผม มีซานโชมาใกล้ๆให้ เล่นสั้นๆซานโชเข้าใน ตัดลิเซนเข้าขวายังไม่ยิงโรนัลโดแล้ว เล่นยาก อย่างได้อยู่ฮะลิเซนทะลุมาถึงมาติเนสโอ้โหได้ได้ตามน้ำแต่ว่า มันยังไม่ตรงกรอบเลยครับผมทางลูกยิงของทาง ลิซันโดมาติเนส ได้ ตวัด ด้วยเท้าขวาที่ไม่ค่อยถนัดแล้วฮะ เป็นเตะจากประตูโดยแดนนี่วาร์ดเป็นสั้นๆ เจมส์จัสติน ไม่เร่งครับอีแวน อามาเต้ วาง เป่าติด วารานดักได้เลยครับบอลของแมนยู เอลิกเซน ขวามีซันโชไม่ได้ให้ให้มา โรนัลโด ตรงกลางเซมิโลวาง ถึงถึงแรดฟอร์ดนะครับผม กระดกกระดกอย่างเหนือ บูโด คืนแรดฟอร์ดเปิดติดอามาเต้แล้วเคลียร์จะไม่ผ่าน คาเซมิโร่เก็บได้ บูโดเฟอร์นันด์ซันโช เล่นกับ ชิงกันอยู่หน้าประตูครับซันโชจะพลิกติด และยังไม่พ้นขีดอันตรายอีกบูโด เข้าขวาให้ซันโชยิงติดบล็อกครับโอ้แล้วโรโดติดโอ้โหลูกนี้ หนึ่งศูนย์ที่แมนยู ขึ้นนำอย่างรวดเร็วเลยครับผมหลังจากที่บุกอยู่สักพักใหญ่ๆเลยฮะ โอ้โหเป็นจอร์ดอนซันโชที่ สังหารเข้าไปโอ้โหต้องต้องชม ทางโรนัลโดด้วยที่คิดไวทำไวครับผมบอลแบบ หุกคิกมาแล้วดีดต่อถึงซานโชแล้วซานโชก็ ไม่ได้จับเลยฮะตวัดยิงตามน้ำเลย หนึ่งศูนย์ โดย เจดอนซานโชแหละครับผมลูกนี้ เรียกว่าเป็น ความสามารถเฉพาะตัวก็ได้นะฮะ
Goal for Manchester United,
นาทีที่
number twenty-five, Jadon Sancho.
สิบเจ็ด ลองดูว่าเลสเตอร์จะ เข้าสู่เกมได้เมื่อไหร่เสียบอลอีกแล้ว เข้าช้าครับการให้เป็นลูกได้เปรียบมาเลเซียเติม เติมมันครับลูกนี้ เล็งไม่ได้ เขากลางคาซิมิโร่ ให้มาบูโน่เฟอร์นันด์ ซันโช ให้บูโน่ตามช่องเลยครับคาเซมิโร่ดีต่อโรนัลโดไม่ได้ยิงแต่ให้สุดท้ายเป็น เลสเตอร์ที่เคลียร์มาได้จังหวะสองแมนยูเก็บได้อยู่ โรนัลโดตามช่องบูโน่ เล่นหลายจังหวะครับโดนแย่งเสียบอลให้เลสเตอร์จะสวน เอนาโชบอล ขึ้น เปเรสเล่น คาตันเย่เบิ้ลแล้วทะลุช่องสวยครับ อโยเซ่เปเรสเปิดไปที่อาวิบานหูยได้เกือบ ได้ทักทายเหมือนกันทางฮาวิบาน แต่ได้การปัดได้นี่เป็นเหลืองเหลืองหลังจังหวะของคาซันเย่ที่ไป ที่ไปเข้าช้าใส่ทางแรดฟอร์ดเมื่อกี้นะฮะ ทิโมธีคาซันเย่ มาดู corner ของเลสเตอร์ โดยยูริเตเลมองเลยฮะ เตเลมอง เปิด ย้อยๆเป็นอีแวนได้โขก็กดไม่ลง มันโหนโหนเลยครับระยะไกลด้วย เงียบกดไม่ลง ก็ได้ลุ้นนะได้ลุ้น ไปจากประตู โดยเดเกีย เล่นสั้นๆมาเลเซีย อีริกเซนให้แรดฟอร์ดมีพื้นที่เลยครับผม ให้มาบรูโน่ ขวามีให้บอลถึงซานโชมีพื้นที่เลยครับผม จับบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ยังได้ด้วยซ้ายลูกนี้ เกือบจะ เสียบเสาไกลแต่แดนนี่วาร์ดก็ ยังยังพุ่งปัดได้ครับมุมนี้ซานโชปั่นด้วยเท้าซ้ายที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่บอลมันกำลังจะเสียบมุม แต่นี่วาร์ดก็ยังยังปัดได้นะครับผม corner ของแมนยูดูจะเล่นสั้นๆเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่เปิดมาถึงคาเซมิโร่ได้ เกือบ ลูกสูตรลูกนี้ ของคาเซมิโร่ ที่ทำทำเหมือนจะเล่นเล่นสั้นๆแต่ไม่ครับเปิด มาถึงเสาแรกที่คาเซมิโร่ดีที่ยิง ผิดเหลี่ยมไปนิดนึงเลยครับทำให้ไม่เข้ากรอบ เป็นตั้งเตะจากประตู เล่นเล่นสั้นๆมาเหมือนเดิม อีแวนวางติดแรดฟอร์ด แมนยูได้บุกต่อครับโรนัลโด เข้ากลาง ออกไปถึงซานโช เล็งไม่ได้ โรนัลโดให้คาเซมิโร่ อีกเส้นเล่นจนมีช่องโรนัลโดลูกนี้ หัก หักแล้วจะให้บูโน่ ติดแต่ยังได้อยู่ โรนัลโดมาถึงคาเซมิโร่ให้บูโน่เฟอร์นันเดสโอ้โห สองศูนย์ เอาจนได้ โอ้โหแมนยูบุก มาชุดนี้นี่เลสเตอร์ เรียกว่าค่อนข้างจะหลวมและกองเกมรับของของทางเลสเตอร์นี่ ไม่ได้เข้าไปบีบ ปล่อยให้แมนยูเล่นกันได้ต่อบอลกันหน้าประตูทำให้ ตรงนี้ต้องชมบูโน่ด้วยที่ตัดสินใจยิงได้ รวดเร็วเลยฮะ ปิดกันไม่ทัน อือหือวาดก็ อาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วไม่พุ่งไม่ทันแล้วครับลูกนี้ สองศูนย์ โดย บูโน่ เฟอร์นันด์สครับ
Goal for Manchester United, number eighteen, Bruno Fernandes.
เลสเตอร์ก็ เคลียร์กันใหม่แล้ว จบครึ่งแรกนี้ต้องไป ปรับกันเยอะเลยครับทางเลสเตอร์ลูกนี้มีทะลุแต่เหมือนจะ ล้ำหน้าจังหวะลูกนี้ของฮาวิบานน่าจะถลำไปก่อน ลายของแมนยูยืนเท่ากันเลย คนสุดท้ายน่าจะเป็นทางดาโลครับดาโลกับทาง แรดฟอร์ดที่ถอยลงมารับ ฮาวิบานที่ถลำไปแล้วนะ พิกแมนยูวางมาติดเอ็นดีดี ดิบเบอรี่ฮอลคืน เยนาโช มีพื้นที่ครับเยนาโชมีเพื่อนเติมเลือกยิงเองติดวารานจังหวะสองดาโลมงสกัดได้แมนยูเก็บได้ซันโช บูโน่เล่น โรโด ขวาซ้ายมีนะ ไม่ได้ให้โรโด ไปเองให้ให้บูโน่มาถึงอีลิกเซน โอ้ยฉลับดีที่ฉลับแล้วบอลมัน ไม่เข้ากรอบแล้วก็บอลลูกนี้โอ้ได้ตะบันของ คริสเตียนอีลิกเซน เป็นบล็อกของทางอีแวนเลยครับผม มาดูคอนเนอร์ เปลี่ยนฝั่งแต่คนเปิดยังเป็นบูโน่เหมือนเดิม เมซันโชอยู่ใกล้ๆเล่นสั้นๆล็อกไม่ผ่านกาตันเย่ บูโน่เก็บได้ ให้ซานโช ย้อน มาร์ติเนสวารัน อีริกเซนจะให้แล้ว โอ้โหเป็นวารานที่มาปั๊มได้ฮะ ในช่วงท้ายครึ่งแรกแรดฟอร์ด โยก เข้าในให้แรดฟอร์ด สามศูนย์ โอ้โหแมนยู ยิงเข้าข้อกันเหลือเกินแต่ละลูกลูกนี้เป็น แรดฟอร์ดไม่ได้ ได้ยิงลูกถนัดเขาเลยครับผม ลูกนี้หักเข้าในแล้วฝาก ให้ โรนัลโดเบิ้ลมาแล้ว ได้ปั่นเต็มๆเลยครับผม สามศูนย์ เป็น ครึ่งแรกที่แฟนๆผีแดงก็คง สบายใจนะครับผม
Goal for Manchester United,
ส่วนทาง เจ้าบ้านก็ต้อง
number ten, Marcus Rashford.
แก้แก้เกมกันในครึ่งหลัง แล้วก็เป่าหมด ด้วย สกอร์นี้เลยแหละฮะ นี่ครับซันโชวันนี้เด็ดเหลือเกิน เปิดเป็นคนเปิดประตูแรก ให้กับทางแมนยูแล้วฮะ มามาต่อครึ่งหลังครับต้องดูว่าทั้งสองทีมจะมีการ ขยับหรือเปล่า อ๋อเหมือนเหมือนแมนยูจะขยับครับเอาเอาทางดอนนี่วันเดอร์เบกลงมาน่าจะลงมาแทน คริสเตียนอิลิเซนหรือเปล่าแต่คาเซโร่เปลี่ยนแกน บอลบอลติดคาสตันเย่แล้วคืนโหคืนหวาดเสียวหวาดต้องต้องเคลียร์ทิ้งครับตัวสองเซบิโลดักได้แรดฟอร์ด โรนัลโดให้มา ถึงถึงโหคาเซมิโร่ใจกว้าง ทำให้เสียบอลครับผมลูกนี้จังหวะสองเลสเตอร์เก็บได้ครับดิบูลี่ฮอล ออกบานส์เข้ากลางเฮนาโช อีเฮนาโชขวามีขออยู่ให้อโยเซ่เปเลสยิงหูบอล ไม่ตรงกรอบก็ผมรู้ลูกนี้เดกอานี่ยืน เซฟด้วยสายตานะฮะโอ้โห ยิงได้หนักหน่วงเหลือเกินแต่ว่าทิศทางยังไม่เข้ากรอบก็ยังอโยเซ่เปเลส ก็ยังไม่ได้รุ้นเลยครับผม บอลของแมนยูขึ้นกันใหม่ ให้มาวันเดอร์เบก มาเลเซียยกมาถึงแรดฟอร์ดเสียบอลเลยครับผม แต่ละมองพลิกสวยบอลทะลุถึงอโยเซ่เปเรส ยังไม่เปิดล็อกมาโหหลังหักมาเลเซียก็ขึ้น เปเรสเข้ากลางเบิ้ลยังไม่เปิดมาถึงเตเลมองยิงหูเล่นเสาแรก ดีที่ จุดเด่นหนึ่งของ เด เค อาร์ กันเซฟด้วย เท้าครับส่วนล่างเนี่ย ทำได้ดีเหลือเกิน ยังได้เป็น corner ครับโดย ยูริเตเลมองเปิด เข้ามาอาโยเซ่ไม่ได้มาเซียเป็นมาเซียที่โขกได้จังหวะสองดิวบลี่ฮอลเก็บได้ อีแวนขึ้นดิวบลี่ฮอลโดนแมนยูลุมกินโต๊ะครับ เป็น เป็นทางดาโลที่ สกัดได้เลยฮะ มาเลเซีย มาติเนสเข้ากลางบูโน่ยก ถึงแรดฟอร์ดเอาบอลลงได้เปรียบรู้เปรียบกรรมการ ยังให้เล่นต่อครับบูโน่ โรนัลโด คืนโรเบิล บูโน่ให้เหมือน <laughs> กักกันเองสุดท้ายเสียบอลให้เลสเตอร์ ดิเบอรี่ฮอลไปถึง อโยเซ่เหมือนเดิมครับผม โยเซ่เป็นเลส มีมาเลเซียมาพัวพันอยู่ คาตันเย่ เบิ้ลเตะมองให้อโยเซ่ยังไม่เปิด เอ็นดีดี มาช่องนี้ของเปเรสยังไม่เปิดเปิดจังหวะสองก็ติดบล็อก สายเป็นวารานที่เคลียร์ได้ ดูจังหวะสองเตเลมองเหลี่ยมดีกว่าโรนโดฮะ อโยเซ่กระชาก เปิดติดมาเลเซียเอาละครับแมนยูจะ ได้สวนอีกสักรอบ เล่งเล่ง มาเลเซียขนาดเส้นมาแรดฟอร์ด เร่งไม่ได้เลยครับผม ฟันเดอร์เบก บูโดเฟอร์นันด์เข้ากลางครับโรโด ขวาขวาให้ ถึงถึงซานโชไม่ล้ำหน้า ซานโช บังแล้ว <laughs> เสียสกัดได้ครับจัสติน
Leicester City. Coming off the pitch, number fourteen,
เลสเตอร์เอาวาร์ดี้ลงกับ
and number seventeen,
มาร์คเอาไบรตันเลยครับผมส่วนทางแมนยูเอาแรดฟอร์ดออกแล้วส่ง
number nine,
แอนโทนีเอแลงกาลงมาครับน่าจะเปลี่ยน
eleven,
ตามตำแหน่งเลยครับผม
Brighton.
บอลทุ่มเล่นมาแล้ว ดาโล วันเดอร์เบก เอแลงกา มีโลลงมาก็จะลองส่องเลย ติดบล็อกกันนี้สุดท้ายสาดมา เป็นวารานที่นิ่งเลียบเก็บลูกนี้ ตัวบูโน่ จ่ายเสียเป็นบอลของเลสเตอร์ อามาเต้วางยาวเป้าที่วาร์ดี้ แล้วจังหวะสองโอ้โหเป็นแมนยูที่เก็บได้แล้วจังหวะสองวันนี้บอลแมนยูเก็บได้บ่อยมากเลยนะ บอลของแมนยูออกข้างดาโลแลบมา โอ้มีสามสี่ตัวตรงตรงกลางย้อนซันโช โดไปหลอกบูโน่ให้ เล่นกันอยู่หน้าประตูวันเดอร์เบก หัก หักข้อมา จัสตินอ่านอยู่แล้วครับผมเป็น ดิบลีฮอที่จะสวน ให้วาดี้ย้อนหลัง <laughs> ย้อนหมดเลย เสียบอลมาเลเซีย ขนาดเส้นเป้าถึงถึงเอเลนกานะ เอเลนกา พักได้แล้วโดนสกัดยังได้อยู่ คืน <laughs> มันผิดเหลี่ยม
For Manchester United, coming off the pitch,
แมนยูเปลี่ยนอีกตัวคาเซมิโร่
to be replaced
เอามาพักแล้วส่ง
nine.
สกอตแม็กโทมิเน่ลงเลยครับผม เรียกว่าวันนี้เก็บกินได้ เยอะพอสมควรครับทางคาเซมิโร่ การเข้าสกัดอะไรนี่ทำได้ดีเลยทีเดียว จังหวะนี้ของเลสเตอร์ที่ฮาวิบานส์ เล่งเข้ากลางเดบลีฮอลคืนครับบาน เอ็นดีดี ให้ช่องนี้แมนยูก็สกัดกันไว้แล้วฮะ ดาโล แมนยูก็ ไม่ได้ไม่ได้เร่งครับด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างจะ ขาด ขนาดนี้แล้ว สามศูนย์ ทดเวลาสองนาที ต้องดูว่าจะมีสักลูกหรือเปล่า โรนัลโด โรนัลโดเล่นกับบูโน่เฟอร์นันด์เนี่ยทางเลสเตอร์ก็ไม่ได้บีบทำให้มีพื้นที่แล้ว กรรมการเป่า หมดเวลาไปด้วย สกอร์นี้เลยครับผม <laughs> ก็เป็นทีมเยือนยูไนเต็ดที่มาคว้าสามแต้มไปได้ในถิ่น ของเลสเตอร์นะครับผม เดี๋ยวมาคาเลสฟอร์ด น่าจะเป็น man of the match ของเกมนี้ครับก็ เป็นคนยิงยิงประตูฝังให้ ปิดกล่องให้แมนยูชนะเลยครับผม อ่าครับถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยกันจะได้เติบโตกันไวๆครับไว้ เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าในแมตช์หน้านะครับผม ก็ จะพยายาม ลงให้ครบทุกอาทิตย์แล้วกันครับผม อย่างไรอาทิตย์อาทิตย์ละคู่ <laughs> นะ ลากันไปด้วยไฮไลท์คู่นี้เหมือนเดิมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ